แคคตัสเป็นไม้ยืนต้นที่มีลักษณะพิเศษต่างจากพืชชนิดอื่นๆ ในระยะเวลาหลายล้านปีที่สภาพแวดล้อมของโลกได้เปลี่ยนแปลงไป แคคตัสได้พัฒนาโครงสร้างของตัวเองให้สามารถเก็บสะสมน้ำไว้ภายในลำต้น ได้มากถึง 80-90% ทำให้ลำต้นอวบอ้วนและสั้นลง รากจะอยู่ใกล้ผิวดินไม่อย่างลึกมากนักเพื่อดูดจับน้ำและความชื้นในอากาศได้ง่าย และที่สำคัญคือ ลดขนาดใบให้เล็กลง และเปลี่ยนรูปไปเป็นหนามจำนวนมาก ช่วยพรางความร้อนของแสงอาทิตย์ เพื่อลดการสูญเสียน้ำจากการคายน้ำของต้น แคคตัสมีการพัฒนาตนเองเพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเพื่อให้เหมาะสมกับการอยู่รอดดังนี้ 1. ลดรูปของใบ เปลี่ยนเป็นหนาม เพื่อลดการคายน้ำ และหนามยังสามารถช่วยในการพรางแสง ลดความร้อน และช่วยป้องกันการถูกทำลายโดยการกัดแทะจากสัตว์ 2. สร้างส่วนที่มีลักษณะคล้ายไข ปกคลุมส่วนผิวของลำต้น มีจำนวนปากใบบนลำต้นน้อย และมีลำต้นรูปทรงกลม ซึ่งมีพื้นที่ผิวน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับปริมาตร ทำให้มีการสูญเสียน้ำน้อยลง 3. พัฒนาเนื้อเยื่อพิเศษในลำต้น มีลักษณะคล้ายฟองน้ำ ทำหน้าที่ในการเก็บรักษาน้ำ 4. มีระบบรากฝอยอยู่ตื้นๆ ใกล้กับผิวดิน ดูดซับน้ำจากในเวลากลางคืน อากาศที่เย็นลง ควบแน่นเป็นหยดน้ำที่ผิวดิน 5. แคคตัสบางชนิดเจริญเติบโตบนเทือกเขาสูง ซึ่งมีอากาศหนาวเย็น จึงมีการเปลี่ยนแปลงของหนามบางส่วนให้กลายเป็นขน หรือมีหนามปกคลุมหนาแน่นเพื่อป้องกันความหนาวเย็น บางชนิดเปลี่ยนลำต้นให้เล็กลง เติบโตตามซอกหิน หลีกหนีอากาศหนาวเย็น 6. แคคตัสบางชนิดมีการพัฒนารากให้มีขนาดใหญ่ เพื่อใช้เก็บสะสมน้ำและอาหาร บางชนิดสามารถหดตัวดึงเอาลำต้นให้มุดลงไปใต้ก้อนกรวดหรือผิวดิน เพื่อลดความร้อนและลดการคายน้ำในหน้าร้อน 7. ในทะเลทรายที่แห้งแล้ง แคคตัสเป็นอาหารอันโอชะของสัตว์บางชนิด มีการสร้างสารเคมีที่มีพิษต่อสัตว์ นอกเหนือจากหนามที่ใช้ป้องกันตนเอง แคคตัสสามารถปรับตัวอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งและแสงแดดจัดได้เป็นอย่างดี จึงเติบโตได้ในทุกสภาพอากาศและสถานที่ แม้แต่กลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ หรือบนเทือกเขาที่หนาวเย็น หากมีความชื้นเพียงพอ มีอาหารสมบูรณ์ จะออกดอกที่สวยงามแพร่พันธุ์ได้ต่อไป